เกมนี้แหมดามตัวมาน่าสนุกนะครับเนี่ยฮัลโหล มีมูลาดซะด้วยโดนแก้ทางเข้าไปอีก เอนโซเมสโซมบอกว่าเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยไอ้หนุ่มใจเย็น อืม เฮ้ยมันมาสองเอนโซมาเปิดดิครับมาดิก็มาดิครับมาดิครับผมมาดิก็มาเออเจ็บเจ็บกดแช่ไว้แป๊บหนึ่งแล้วดอกมันจะตามตัวนะครับเฮ้ยช้าเฮ้ยชึบพับยังไงยูเอตายไปซะน้องยุ้ย ตีไปก่อนตีไปก่อน เกมนี้ออกไปรองเท้าก่อนนะครับเพราะว่าทีมตรงข้ามมันตีธรรมดา และเอนโซมันมาแล้วปาดอกเข้าหัวช็อตนี้ไม่น่ารอดนะครับผมเรียบร้อย พี่มารับแล้วไงโอ้โหดอกเก็บดอกไม่ถึงแล้วไปครับผมพี่มันสุดอยู่แล้วน้องไปลำลำ ขาบ่อขาบ่อลัดช็อตไป
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับผมชนแป๊บเดียวอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับ Florentino ฮิโซกะอีกแล้วนะครับผม ก็ถ้าเสียงผมมันแปลกๆไปก็ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับ คือหวัดหวัดแดกครับผมฮัลโหลเออ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฝนแม่งตกทั้งวันทุกวันเออตกทุกวันจริงๆ เป็นหวัดก็ ยังไหวอยู่ครับฮัลโหลคิดถึงทุกคนไงนี่ แต่จริงๆมันก็รำคาญจมูกอยู่นะเออ มันคัดจมูกแล้วมันก็น่ารำคาญไงประเด็นอะ เราก็ ลำไปก่อน ขู่ไปก่อนขู่ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ขู่ไปก่อน ยังไงยังไง ปล่อยไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้มันฆ่ายากนะ ต้องพึ่งแบบ ของแล้วก็สเต็ปนิดนึงนะครับผมนั่นแน่ เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องไปหัดเล่นมูลาดมั่งแล้ววะ ผมเล่นไม่เป็นนะเอาจริงนะผมยอมรับเลยนะครับผมเล่นไม่เป็นนะมูลาด เดี๋ยวผมต้องไปหัดเล่นบ้างละ เวลาฟอร์เรนโดนแบนก็จะได้เล่นมูลาดไงเออ แต่ถ้ามันแบนสองตัวผมก็ ต้องสกัด พี่กามใหญ่นะครับผม แต่ก็ต้องดูทีมตรงข้ามเลยนะเขาดับอะไรกันนะครับอย่าดับมัวซั่วนะ แพ้นะครับผม เราก็เดินติ่มติ่มไปก่อนข้างล่างบวกกันจังวะเฮ้ย โอ้โหโตโร่ solo queue เยลลู่เกินไป มึงอีกแล้วเหรอ นักฟุตบอลเหรอเราอ่ะ อืม เฮ้ยมันมาสองเอ็นโตมาเปิดดิครับมาดิก็มาดิครับมาดิครับผมมาดิก็มาเออเจ็บเจ็บ โอเค เราได้มูลาดมาแล้วหนึ่งตัวนะครับผมโอ้สวยงาม ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับผม เมื่อกี้นี้ น่าจะเอาเอนโซไปอีกสักตัวแต่น่าจะยากนะครับไอตัวนั้นมันป่ามันก็รวยกว่าเราไงเออเราก็จะเอามันลงยากนิดนึงไง ถ้าเงินเราสูสีหรือว่าเงินตามเอ้ยเงินนำเราก็น่าจะตบได้อยู่นะครับผม แต่ในป้อมไม่เหมาะนะครับเพราะว่าป้อมแม่งตีแรงเกินครับผมเออ อู้รำคาญจมูกว่ะ เออ กินยาก็แล้วเอออะไรก็แล้ว เมื่อไหร่จะหายวะแม่งน่ารำคาญที่หายเลย วันนี้น่าจะเป็นวันที่สามนะครับที่ผมเป็นนะ แต่ก็ไม่ได้ไปหาหมอนะครับไม่รู้แม่งเป็นอะไรนะ แต่โควิดไม่น่าใช่เพราะผมติดไปแล้วแต่ก็ติดอีกได้นะแต่ไม่น่าใช่ ผมไม่ได้หนาวไงเออประเด็น ถ้าหนาวแล้วเจ็บคอนะนะใช่เลยของแท้ นะของแท้อะไรมูหลาดว่าไงปาดอกเข้าหัวเฮ้ย มันยังมันยังกลับไปได้ มันยังกลับไปได้อีกเฮ้ย ไม่ธรรมดาไอ้ตัวนี้ แล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวต้องกลับบ้านไปเรื่อยๆนะ เออเจ็บเจ็บไอ้นี่เจ็บไอ้นี่โอ้โห ไม่ชอบเลยว่ะไอ้ตัวเบิร์ดแรงๆแล้วเล่นระยะไกลๆเนี่ย อืม ป่าฝั่งตรงข้ามนี่เวทได้เวทเดินแล้วครับ ยังไงมูลาดเอาเปล่าเออโอ้โหจบแล้ว มันเป็นการดอกขู่นะครับผมหลอกล่อนะ ให้ศัตรูตายใจว่าเรากากนะครับผม ผมก็พูดไปเรื่อยอ่ะเออจริงๆแล้วผมกด auto ไง แล้วจุ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บยังไงยังไง อ้าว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  ผมชอบกด skill ค้างนะครับแล้วก็ก็แป๊บกด skill ค้างไว้แป๊บหนึ่งนะแล้วค่อยปล่อยนะ skill หนึ่ง คือไม่ได้ผมไม่ได้กดปุ๊บแล้วปล่อยเลยนะครับผมต้องดูจังหวะนะ ถ้าจังหวะแบบเดินม้วนๆกันอย่างเงี้ยผมจะกดแช่ไว้แป๊บหนึ่งแล้วดอกมันจะตามตัวนะครับเฮ้ยช้าเฮ้ยชึบพับยังไงยูเอะตายไปซะน้องยุ้ย ตีไปก่อนตีไปก่อน เกมนี้ออกไปรองเท้าเกาะนะครับเพราะว่าทีมตรงข้ามมันตีธรรมดา และเอนโซมันมาแล้วปาดอกเข้าหัวช็อตนี้ไม่น่ารอดนะครับผมเรียบร้อย เฮชอต บางทีเสียงมันก็โรคจิตเกินว่ะฮิโซกะว่านะเออเอาจริงแล้ว คือมัน ฟังแล้วมันแบบโอ้โหแม่งโคตรหื่นกามอะ แต่จริงๆแล้วผมหื่นกว่ามันเยอะ ก็ว่าไปเรื่อยก็ว่าไปนั่นนี้เออ ยังไงมูลาดก็มาดิครับ ตอนนี้กูรวยแล้วไงรวยแล้วเราก็ขิงได้นะ เกาะสะท้อนพี่มาแล้วน้อง มาดิมึงตีเข้าก็เข้ามาดิเออ เกมนี้ผมจะขึ้นเกาะก่อนนะครับผมเน้นถึกก่อนนะ ไปช็อปปึ๊บปั๊บเรียบนารอตัวนี้เรียบเรียบร้อย headshot ไปอีกตัวนะครับผม ฟอร์เรนสไตล์แบบโยนเกมก็ เรานั้นเรานั่นเองนะครับผมสไตล์โยนเกมก็ผมนี่แหละ คือทำตัวหลอกไง ทำทรงกากนะครับผม แล้วก็ลำสวน บางช็อตก็ลำได้นะบางช็อตก็โดนเขาตบครับผมอืม ชิ้นต่อไปน่าจะขึ้นเป็นเอ่อ spear แล้วกันนะครับผมเจาะเกาะนะ เจาะเกาะต้องเข้าแล้วออกแท้งอย่างเดียวไม่ได้นะ ตีไม่เข้านะครับผมเออ rune ที่ผมใช้เกมนี้ก็เอ่อ คีสิบเจ็ดนะครับผม rune cooldown นะ สีเขียวโพเวตสิบนะครับแล้วก็ สีเขียวก็อะไรวะสีเขียวก็คีคีปกติเลยคีสิบเมตรอะเลทสิบเมตรนะครับผมสีเขียว สีเขียวอะไรวะสีแดงสิเออ สีแดงเลทสิบครับเออสีเขียวโพเวตสิบเออ แล้วก็สีม่วงตอนนี้ยังไงไม่รู้สีม่วงอย่าพึ่งครับตอนนี้ปาดอกเข้าหัวไปแล้วจังหวะนี้เข้าไปนัวอยู่กลางไฟครับยังไง ยังไง flicker ไหม flicker อืมกดไม่ติด flicker ก็ดีแล้วไม่ติดมันกูเสีย flick อีกไอ้ถ้ามันมี skill หนีไง ยังไง last shot ไปหนึ่งที จังหวะนี้ สีม่วงโทนสามเมตรนะครับผมสีเขียวโพเวตสิบสีแดงเลทสิบนะครับ ผมก็พูดมั่วไปเรื่อยเออ ลิ้นกูพันกันหรือไม่สบายแล้วกูเอ๋อไปเลยวะเนี่ยสมอง อืม ก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับพอดี ตอนนี้ร่างกายเอ่อป่วยอยู่นะครับผมผมก็เบอร์เบอร์กินยาเยอะไปหน่อย ยังไงเอนโซดึงมาแล้ว ulti เข้าหน้าครับผมจังหวะนี้เอนโซหายไป อืมอืมอืมไม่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  flicker หลอกไปทีนึงเป็นไง flicker กับหลังสุดยอด เป็นไง flicker อย่างเท่ อย่าไปทำให้ใครเห็นนะครับผม อย่าไปบอกใครด้วยนะเออจริงๆแล้วเมื่อกี้นี้มือผมลั่นไงเออ ก็มือพี่ลั่นไปเองแล้วพี่ก็อ้างไปเรื่อย โอ้ยรำคาญจมูก ตอนนี้เราก็เจ็ดศูนย์แล้วนะครับ ไหวคิวครับผมมาเลย ก็เกี่ยวมาก็ไม่ได้เกี่ยวไงก็ปาอันติโดนไง ยังไงยังไงยังไงหยอกหยอกหยอก ขู่ก่อนครับขู่ไปก่อน ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนเราอยู่ไกล เราจะสดเยอะไม่ได้นะ เอ่อฟอร์เรนหลังๆมาเนี่ยมันสดเยอะไม่ค่อยได้นะครับถ้าของไม่นำจริงๆนะ ของนำจะจัดอะถึงจะสดได้นะครับแล้วก็ต้องแบบ ลำเร็วเร็วเร็วอ่ะเออลำเร็วแล้วผมเป็นคนที่ลำช้าไงประเด็นนะ ลำช้าก็จะเป็นข้อบกพร่องของผมนะครับ แต่ผมก็อาศัยจังหวะชุลมุนครับผม สไตล์เราอาศัยจังหวะชุลมุนครับ เข้าไปลัด จังหวะนี้ชิกไป ulti ไม่ถึงครับผมปาดอกเข้าหัวเทลไม่น่ารอดเรียบร้อย โอ้ stun นาน stun นาน stun นานเกินไปเลยจ้า ดูเอเนี่ยแม่ง skill เบียด skill ไกลเกินว่ะ ไอครั้งที่สองอะที่มันโดนโดนเราหนึ่งทีแล้วมันจะมี stack อะไรของมัน เป็นเป็นคูณสี่โจมตีคูณสี่คูณสองอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วนั่นเนี่ย แม่งแรงจัดถ้าไม่มีการเวทอะเออ late game มีครึ่งหลอดได้นะทำเป็นเล่นไปนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะล้าน ล้าติดล้างอะไรอะโอ้โหช้างตกมันตีตีมันอย่าให้มันรอดตีมันไปโอเค ตอนนี้สกอร์เราก็ สิบเก้าต่อหกนะครับผม ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยนะครับมันรำคาญจมูกครับผมเออตอนนี้ มันคัดจมูกอะมันมีน้ำมูกไงประเด็นอะ ตอนนี้ cooldown เราก็ประมาณสามสิบหกนะครับเพราะว่าเรา ใช้ rune cooldown นะก็ออก ออกแหวน cooldown เล็กมานะครับผมเฮ้ยไอ้หนุ่มมึงแหลมมาแบบนี้ก็ตายซะ flicker โอ้ จบแล้ว อดรอเลยช็อตนี้ เสีย flick ฟรีกู อืม ไม่น่าเลยวะ ยังไงเอามาต่อได้นะครับผมไปโอ้โห stun นานจัดโอ้โหรองเท้าเกาะ stun นานเกินว่ะ เฮ้ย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 หยานใจเย็น อย่าสุดอย่าสุดใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มถอยมาก่อนถอยมาก่อนพี่มารับแล้วน้อง พี่พี่มารับแล้วไงโอ้โหดอกเก็บดอกไม่ถึงแล้วไปครับผมพี่มันสุดอยู่แล้วน้องไปลำลำ ขาบ่อขาบ่อ last shot ไป โอ้โหเก็บสามไปดีครับผมเป็นไง last shot ตึงๆอีกแล้วช็อตนี้ ปาดอกเข้าหัวก็ ตายครับผมปาดอกเข้าหัวเท่ากับตาย แต่บางทีผมก็ตายเองนะเออ เข้าม่วงอะสไตล์เรา เฮ้ยโอ้โหตัวโลกกูเห็นนะทำอะไรอะ แหมอุตส่าห์ขวิดรอ <laughs> อย่างชอบเลย ขวิดรออย่างนี้มูหลาดไม้กลับเออมูหลาดไม่กลับล่างซ้ายนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย เราก็ เคลียร์บนเสร็จแล้วเราก็มาเลยครับผม ตรงนี้เหมือนจะบวกกันแล้ว พี่ชิงคีไปถ้าพี่ ulti ใส่หน้ายังไงพี่กลับเอาข้างหลังก่อนนะครับผมแล้ว flicker เฮ้ยโอ้โหไม่โดนโอ้จบแล้ว จบแล้วอย่าไปทำให้ใครเห็นอีกนะแบบนี้อายเขาอ่ะเอ้ย อายเขาเลยเฮ้ยจบได้ไหมวะเนี่ยน่าจะจบได้นะครับเพราะว่าเขาตายสามนะ รอคีก่อนอีก wave หนึ่งโอเค ulti เรามาพอดีนะครับผม ได้ครับผมไดส์ ไดส์ป้อมกันเลยทีเดียว ยังไง ให้มันเคลียร์ creep ไวยังวะ ไม่ได้แล้วกูดูแล้วไม่ได้แล้ว เอาบนก่อน ตี ตีไป ตีตีตีแล้วกูเจ็บเนี่ยโอ้ยเอ้ยมันดีกูกลับเฮ้ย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 ไอ้โนมกูกดล็อกคิวก่อนแล้วไง ยังไงยังไงยังไงน้องยังไง เฮ้ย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 เอายังไงช้าง ช้างตกมันก็ตายนะแบบเนี้ยตายสิโอ้โหมันมีล้างมันมีล้างนะครับผมปลาดอกมันไม่สตันไง ไปจุ๊บปุ๊บอุ้ยปลาดอกไม่ทันนะครับ ยังไงอันติกูมาแล้ว สวนนี่เพื่อน รับเลย มามามาลอกมา เดี๋ยวแดงก่อน โอ้ยรำคาญจมูกว่ะ ฮึดฮัดฮึดฮัดก็แสบจมูกนะครับผมเออ ไปเลยหยาน ไป โอ้โหวิ่งช้า วิ่งช้า วิ่งช้า วิ่งช้าจัด วิ่งช้าจัดเลย จังหวะนี้วิ่งช้าจัดเลย เออใส่ลุงคูดาวมันก็วิ่งช้าๆนะครับ เพราะว่าผมใส่โทนสามเมตรไง ก็วิ่งสูงเจ็บกูตีป้อมนี่ เย้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ฝากด้วยวิล่า คีปตีน่าจะตีป้อมแตกนะ เออรอมา รอมา เออเออรอมา มันเลยจะจบยากเย็นอย่างวะ เออก๊อตก็จะเกิดแล้วด้วย จบก่อนก๊อตได้ไหมวะ ไม่อยากเสียก๊อตเลยอะแต่เกมเรานำได้เปรียบนะ ยังไง ตรงกลางเหมือนจะบวกนะครับ พี่มาแล้วน้อง ต้องมีคนตายอะจังหวะเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจ้าเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย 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 กูขอโทษ กูขอโทษ โอ้โหไอ้เหี้ยเกี่ยวไปเกี่ยวมา โอ้โห กู รู้อย่างนี้ผม flicker ไปดีกว่าวะโอ้ ก็รู้ว่าตัวเองวิ่งช้ายังมันกด ulti ร้อยเฮ้ย เสียระบบเลย ถ้าผม flicker ไปก็น่าจะได้แล้วผมมาอืมมากัก flicker ทำไม ทีจังหวะอย่างนั้นไม่กักทีอย่างเงี้ยมากัก เออทุกคนเป็นไหมครับ จังหวะดีๆแทนที่เออจังหวะที่คิดว่าได้น่าจะ flicker ไปนะ แต่ก็กลับไม่ flick ไง ไอจังหวะที่ไม่น่า flick flick จังไงเออ ยังไงก็ฆ่าได้เสือก flick จังไงอย่างนั้นอ่ะ เออ ก็อีกไม่กี่วันมันก็จะรี season แล้วนะครับผมมันจะรีเร็วอย่างวะเนาะ มันรีเร็วไปปะวะหรือผมคิดไปเองวะทุกคน เออ ไอเทมก็ตามนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม วาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคนนะครับผม จุ๊บจุ๊บ